มันเปรี้ยวมากเลยกินได้ไงอ่ะ ตาย ลองชิมน้ำดู
มีความนะคะเพราะว่าเราจืดใจ
ตอนกินแรกตอนมันจืดมันเปรี้ยวแล้ว
ได้ inner เกาหลีทำให้มันเหมือนแบบเรา
ญี่ปุ่น ญี่ปุ่น
เอาโอเค โอ้ย happy รามยูม สวัสดี รามยูรามยู
หวัดดีทุกคน เดี๋ยวนี้นะคะ เราจะพาทุกคนไปลองชิมมาม่าสี่ห่อสี่รสชาตินะคะ ซึ่งเราได้ไปซื้อมาในซูเปอร์มาร์เก็ตนั่นเอง และนี่ก็เป็นหน้าตามาม่าที่เราได้ไปทำการซื้อมาในซูเปอร์ แต่ละอันก็มีบางอย่างที่ดูเผ็ด อันนี้น่าจะไม่เผ็ดนะทุกคน ที่เหลือน่าจะเผ็ด หน้าตาดูน่ากินอยู่ แต่ว่ารสชาตินั้นจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปทำการต้มมาก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะมาลองชิมให้ทุกคนดูนะคะ ว่ารสชาตินั้นเป็นยังไง โอเคทุกคนเราก็ได้ไปทำการต้มมาแล้วนะคะ นี่ยี่ห้อแรกที่เราต้มก็คือนี้
นะคะดูเลยค่ะ มาพร้อมกิมจิสดในซองด้วยนะคะทุกคน ตอนนี้กลิ่นกิมจิคือหอมมาก เริ่มเลยนะคะทุกคนหนึ่งสอง อืมได้มาก
รสชาติเป็นไงไหนลองอธิบายอธิบาย
มีความเปรี้ยวหวานและรสชาติของกิมจิคือเด็ด
ลองซดน้ำ มันก็เปรี้ยวๆนะ
ใช่มันมีความเปรี้ยวหวาน
เปรี้ยว เหรอรสชาติมันเปรี้ยวๆอ่ะมันเปรี้ยวโดดๆถูกใจไหมรู้ถูกใจหรือไม่
เออมัน ได้ดิฉันว่าได้เอาไปเลยแปดคะแนนค่ะทุกคน
แปดเลยเหรอ
ยังไม่ถูกใจขนาดนั้นแต่เอาไปก่อนแปด
โอเคเดี๋ยวเราให้คนต่อไปมาลองชิมดู มาทุกคนเดี๋ยวเราจะให้อีกคนหนึ่งลองชิม
มันจะกินได้จริงไหมนี่
มันเปรี้ยวๆอ่ะลองชิมดูเผื่อจะถูกใจ
วิ วิ นะมัน มันแบบพอมันตอนกินแรกตอนมันจืดแล้วมันก็มาเปรี้ยวแล้วมันก็ถือว่าอร่อยอยู่นะครับแต่ว่ารสชาติงงๆอยู่
รสชาติงงๆเนาะนี่เราก็ให้เพื่อนอีกคนนึงมาลองชิมนะคะเมื่อกี้คนที่สองเขารสชาติแปลกๆไปแล้วลอง
วันนี้อร่อยชอบ
ชอบเฉยเลยกินได้
นี่ชอบนะให้สิบเลย
ใครชอบกิมจิก็ไปกินได้โอ้ยยกอีกแล้วเหมือน tie-in
แต่ว่าไม่ได้สปอนเซอร์
ไม่ได้สปอนเซอร์โอเคเดี๋ยวเราจะไปทำอีกรสชาติหนึ่งนะคะ
A few moments later.
เดี๋ยวนี้ก็เป็นรสชาติที่สองเนาะเป็นรสชาติที่สอง
ใช่ค่ะคืออะไรเอ่ยอันนี้
ชื่อว่าอะไร
โอ้ย happy รามยูม super spicy
<laughs> อีกรอบหนึ่งไป
รามยูม รามยูม
<laughs> บอก
ค่ะมีความลำยูมหนึ่งแล้วค่ะแล้วก็ spicy ตรงนี้นะคะเดี๋ยวเรามาชิมกันเลยดีกว่า
ให้ลองชิมเลยเราให้
เมนูที่แล้วบอกเลยว่าอร่อยมากเดี๋ยวเรามาลองเมนูนี้เพราะว่าเมื่อกี้เราลองไปแล้วบอกเลยว่าน่ากิน
กล่อง
เริ่มแล้วนะคะทุกคน
นี่ super spicy
พูดเผ็ดมาก
จริงเหรอ
อันนี้เอาไปห้าเต็มสิบ
อะไร มันเผ็ดเนาะส่วนตัวไม่ชอบกินเผ็ดเหรอ
เผ็ดมาก ไม่ชอบค่ะกินไม่ได้
โอเคเดี๋ยวเราจะให้เพื่อนอีกคนมาลองชิมเหมือนเดิมค่ะ
โอเคค่ะ
โอเคทุกคนคนที่สองก็มาชิมเหมือนเดิม
คุณยายบอกว่าเผ็ด
ดูว่าคนกินเผ็ดจะรู้สึกไหมไม่น่ารู้สึกหรอกถ้าคนกินเผ็ด
อะไร ฉันจะกินน้ำเหมือนเดิมจ้ะไม่ว่าสำหรับคนกินเผ็ดมันก็แบบไม่ได้เผ็ดขนาดนั้นนะเป็นเผ็ดที่แบบกินได้อะ
แต่มันจะมีความร้อนๆอะ
แต่ว่า อืมมันเป็นเผ็ดร้อนเหมือนพริกไทยแต่ว่ามันไม่มีรสชาติอื่นเลยนะนอกจากเผ็ด
เหมือนพริกไทย ใช่นี่ทุกคน hot spicy หน้าตาอย่างนี้ทุกคนลองไปหาซื้อกันดูโอเคทุกคนคนที่สามเราก็มาแล้วมา
โอเคเมื่อกี้เห็นเขาว่าเผ็ดก็เลยเตรียมมาเลยค่ะ
<laughs> เตรียมน้ำเลย
เตรียมมาเลยเพราะว่าเป็นคนแบบกินเผ็ดก็จริงแต่ว่าไม่ได้เผ็ดขนาดนั้นนะขอชิมก่อนนะถ้าแบบเผ็ดมากก็ขอชิมนิดเดียวแล้วกันอืมขึ้นตาเลยค่ะ
มันเผ็ดพริกไทยมันมันเผ็ดแบบ
เผ็ดมาก ไม่ได้ไม่ได้แบบพริกป่นอะเหมือนแบบพริกไทยอะ
อย่างเงี้ย อืมมันเหมือนเผ็ดพริกไทย
อืม แต่อร่อย
<laughs> อร่อยเหรอ
ชอบชอบอีกแล้วทุกคนหรือว่าฉันหิววะ
<laughs> อร่อยอีกแล้ว น่าจะหิวทุกคนเพราะมันดึกแล้วเนี่ยประมาณเท่าไหร่ห้าทุ่มแล้วแหละตอนนี้นะได้เนาะมันได้เนาะ
โอ้ยแต่ฉันชอบนะ ได้ไม่ได้เผ็ดแบบว่ามาม่าแบบเกาหลียี่ห้อหนึ่งที่แบบคูณสามหรือไม่ก็ของที่เป็นเส้นดำๆอ่ะไม่ได้เผ็ดเท่านั้น
จริงๆใช่เกิดไฟดับเวอร์
อันนี้ จริงกินได้ทุกคนอร่อยแต่ว่าถ้ากินไปเรื่อยๆก็อาจจะเผ็ดได้เพราะว่ามีรสชาติแค่เผ็ดอย่างเดียว
เดี๋ยวเราไปดูอีกรสหนึ่งน่าจะเผ็ดกว่านี้โอเคทุกคนรสที่สามเราก็ได้ทำการทำมาแล้วเรียบร้อยนะคะ
ว้าวคือรสอะไรคะ
รสอะไรอ่านลองอ่านสิ
อันนี้เป็น เอเนจรีนี้กยลิ super spicy and seafood
ชื่อแปลกดีนะ
<laughs> คูณสามนะคะทุกคนคือความเผ็ดของคูณสามเลยเดี๋ยวมาลองว่าจะเผ็ดแค่ไหนเพราะว่าดิฉันเนี่ยเป็นตัวแม่ด้านกินเผ็ด
จริง <laughs> ตอแหลคนตอแหล
เริ่มเลย
นี่นะทุกคน
ไม่รออะไรแล้วนี่นะคะ
ด้วย
ต้องกินน้ำด้วย
มีเซนมีอะไรแล้วมีน้องแพนด้าด้วยนะคะทุกคนอ่าเริ่มแล้วนะคะ
นี่ เริ่มเริ่มแล้วอ่ะ
หนึ่งสองห้า
ชึบ
อร่อยมากนี่นะคะหนึ่งคำนะคะเพราะว่าเราติดใจ
นี่ ติดใจเนาะอีกคำ
เลยนะคะ
ชึบ
อร่อยมาก
อันนี้อร่อยเหรอ
อันนี้เอาไปสิบ ไม่เผ็ดกว่าของยีแพนด้าป่ะ
ลองชิมน้ำดู
ไม่เอา
กินน้ำ
เผ็ดแล้ว
แต่เรากันเดี๋ยวเราจะให้เพื่อนลองชิมน้ำนะคะเราจะป้อน
มาทำปกให้เรากิน
เออเร็วยายเดี๋ยวฉันเสียใจนะหนึ่งสองสาม
ใช้เผ็ดเลย ฉันเป็นตัว ฉันเป็นตัวแม่ พอแล้วทุกคน
เวลาให้เพื่อนอีกคนหนึ่งมา
สภาพอียายมาได้
มึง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 กินเส้นแล้วกินด้วยน้ำดิ
วินน้องแพนด้าน่ารักมาก
นี่ น้องน่ารักมากคุณชิมน้ำที่ฉันรู้อย่างนี้เดี๋ยวมึงเออ
เป็นน้ำเหนียว
อุ้ยน้ำมัน
แล้วมึงเทวากาเมะกลัว
น้ำเหลือน้อยแล้วนี่ทุกคนเดี๋ยวเราจะป้อนเพื่อน
ที่ว่าอันนี้เป็นเผ็ดที่กินได้แต่ว่าไอไอซอสมันมันคือเผ็ดเผ็ดที่มันสุดเป็นตะปุยสุดที่จมูกแต่ว่าอันนี้มันคือเผ็ดที่กินได้
มันเหี้ยอยู่นะรสชาติเหี้ยมากเลยกินได้ไงอ่ะ เอออร่อยเฉยอีสัตว์อะไรที่เขาว่าไม่อร่อยอ่ะอร่อยเวอร์โอเคทุกคนเดี๋ยวคนที่สามดูดิจะอร่อยเหมือนที่ปากนี่พูดไหม คนนี้ดูดีว่าจะอร่อยเหมือนคนตะกี้หรือเปล่ารสเหี้ยมาก
หอมสาหร่ายนะ
เออหอมสาหร่ายเอาสาหร่ายวากาเมะให้อยู่หอม อย่างนี้เดี๋ยวเดี๋ยวป้อนเราต้องป้อน อ่ะกินซิกิน
อร่อย หรือว่ากูอร่อยทุกอันเลยกูหิว
มึงหิวแน่ๆกูว่า
แต่อร่อยนะ
อันนี้ว่าอันนี้มีรสชาติสุดที่
แต่เออแบบ
ขมขมมันเหรอ
ไม่ขม
ขมขมปี
แบบนี้อร่อย
เพื่อเราชอบเฉยเลย อ่ะเออดูจระเข้ทั้งคู่เลย โอเคทุกคนเดี๋ยวรสสุดท้ายเราจะชอบอีกไหมรสสุดท้ายมัน basic basic อะน่าจะอร่อยอยู่แล้วไปเดี๋ยวเราไปทำอีกรสหนึ่งมาลองชิม โอเคทุกคนตอนนี้ก็มาเมนูที่สี่แล้วไม่ใช่เมนูสินี่ก็มารสชาติ
รสชาติใช่
รสชาติที่สี่แล้วค่ะนี่รสชาติสุดท้ายของเราในวันนี้
สีน้องจะเป็นแบบนี้ทุกคนหน้าซองเขาจะเป็นแบบนี้นะคะเดี๋ยวเรามาลอง eat eat กันดีกว่าแม่ว่ารสชาติของน้องตัวนี้จะเป็นอย่างไรกันนะคะโอเคเดี๋ยวเราจะมาเริ่ม eat กันเลยนะคะแม่นี่นะคะมา
อันนี้ซุปน้ำอร่อย
ได้ค่ะนี่นะคะแม่รสชาติหน้าตาแบบนี้เลยนะคะเดี๋ยวเรามาลองชิมกันดีกว่าค่ะทุกคนอุ้ย คุณผู้ชมอร่อยมาก
อันนี้น่าจะอร่อย
ได้มากมา
จะลองชิม ได้ไหมแต่ว่านี้อร่อย
อ่ะ เดี๋ยวเราไปลองชิมอีกหนึ่งคำกันนะคะมัมว่าจะเป็นอย่างไรนะคะเริ่มเลยนะคะอีกหนึ่งนะคะทุกคนค่ะทุกคนค่ะอันนี้คือแบบว่า delicious มาก เดี๋ยวเรามาลองซดน้ำกันนะคะทุกคน อือหือคุณผู้ชม delicious มาก
อร่อยอันนี้อร่อยกินได้
อันนี้นะคะนางฟ้าให้คะแนนของน้องตัวนี้นะคะเต็มสิบนะคะเอาไปเลยหนึ่งร้อยค่ะแม่
หนึ่งร้อยเลยเหรอ
ตาชมาเพราะว่าเรากินแล้วเราได้ความแบบได้
ไม่อร่อย
inner เกาหลีอะแม่มันเหมือนแบบเรา
ญี่ปุ่น ญี่ปุ่น
อ่าโอเค <laughs> เราเรากินแล้วเหมือนเราแบบได้ inner ญี่ปุ่นอะแม่เหมือนเราแบบเป็นคน Korea girl อะ
อืม แม่
เอาเลยแม่
คนต่อไปชิมต่อได้เลย อันนี้อร่อย basic basic อยู่แล้วอันนี้
เป็นสิบให้เท่าไหร่พูดมาเลย
กลิ่นน้ำมันแบบลอยมาเลยอะ
หอมน้ำมันงา ไม่ชอบน้ำมันงาเหรอ
อันนี้เหมือนมาม่าไทยมาก
เหมือนยังไง
ก็เหมือนแบบ
โอเค เดี๋ยวเราให้คนหนึ่งมาชิม
ใช่ครับ
โอเคทุกคน คนที่สามเหมือนเดิม ชิม รสชาติมัน basic อ่ะ
เคยกินอยู่แล้วอะ
กินอยู่แล้ว กินอยู่แล้วใช่ไหม มันจะบวมโซเดียมเลย <laughs> บวมโซเดียม
ว่าไงอะ
โอเคทุกคนก็จบกับการรีวิวมาสี่รสไปแล้วนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ